เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเขาอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ อยู่กันหลายคนเลยค่ะ ดังนั้นการรับงานแต่ละครั้งของลูกทุ่งสาวกระแตอาสยามจึงต้องคิดให้มากขึ้น ว่ารับแล้วปลอดภัยไหม รับงานไหนเนี่ยตัวเองจะกลายเป็นพาหะนำเชื้อโควิด สิบเก้า กลับบ้านหรือเปล่า ก็ทำให้สาวกระแตตัดสินใจเลยค่ะว่าต้องฉีดวัคซีน จึงได้ลงทะเบียนค่ะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมๆกับครอบครัว มียกเว้นคุณพ่ออยู่ต่างจังหวัด และน้องสาวกระต่ายอาสยามป่วยไม่สามารถมารับวัคซีนในวันเดียวกันได้ กระแตมาฉีดที่งานนี้ค่ะคุณผู้ชม กิจกรรมสูงวัยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ที่ทางสมาคมสมาพันธ์สถานประกอบการเพื่อสุขภาพและผู้สูงอายุจัดขึ้น ประเดิมฉีดให้กับกลุ่มเปราะบางค่ะ เช่น ผู้มีภาวะพึ่งพิงในสถานดูแลผู้สูงอายุภาคเอกชน หรือผู้ป่วยติดเตียง รวมไปถึงผู้สูงอายุในชุมชนทั่วกรุงเทพมหานคร โดยกระแตเป็นหนึ่งในจิตอาสานะคะ เคยร่วมกิจกรรมช่วยเหลือผู้สูงอายุอยู่แล้ว เลยถือโอกาสนี้มาฉีดพร้อมครอบครัวด้วยค่ะ
ก็วันนี้หลังฉีดเสร็จก็ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ <laughs> เจ็บจี๊ดๆตอนยาเข้าแค่นั้นเองค่ะ วันนี้คือจริงๆต้องบอกว่ากระแตได้ได้มีโอกาสได้ทำงานอยู่เบื้องหลังกับพี่ม่าน แล้วก็เหมือน ซี เอส อาร์ ดูแลกับผู้ป่วยสูงอายุของทางซีเนียร์ด้วยค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้จองคิว ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าจริงๆแต่ก็ชอบเวลาทำบุญแต่ก็จะมีแบบมีโอกาสอย่างวันเกิดก็จะไปแบบดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้วค่ะ ทุกปีค่ะ ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับที่นี่ก็ดีใจที่ที่ได้มีมีโอกาสได้มาฉีด หลังจากนี้คือก็เราก็เตรียมตัวที่จะแบบรับงาน แล้วก็อยากเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้ว
เหมือนเราป้องกันบ้านเราเป็นที่แรก ระดับแรก
ค่ะ เหมือนอย่างที่บอกว่าเราเหมือนรับรับผิดชอบสังคมต่อสังคมเนาะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวแต่ก็ต้องเหมือนเป็นบุคคลสาธารณะเดี๋ยวออกไปทำงานก็ต้องเจอผู้คนเยอะอะค่ะ อย่างน้อยเราก็ป้องกันตัวเองด้วย แล้วก็ป้องกัน ผู้อื่นด้วย <laughs> ใช่ค่ะ
ผู้สูงอายุนี่เป็นกลุ่มเสี่ยง ที่ มีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย ติดเชื้อแล้วรุนแรงสูง และมีโอกาสเสียชีวิตสูง คือจริงๆเราก็ เราคงเห็นนะครับว่าหนึ่งร่างกายเขาอ่อนแอเขามีโรคประจำตัวอื่นอยู่ด้วย เพราะฉะนั้น ทั้งโอกาสติดโรคก็จะง่าย แล้วก็พอติดแล้วนี่จะรุนแรง พอรุนแรงแล้วก็จะเสียชีวิตมากกว่า ประชาชนทั่วๆไปมาก เพราะฉะนั้นเป็นความสำคัญเร่งด่วนนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นว่ารัฐบาลได้ให้ กลุ่มแรกเป็นเราเรียกว่าเป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ แต่กลุ่มที่สองท่านเห็นใช่ไหมครับว่าจะเป็นกลุ่มที่อายุสูงอายุและก็มีโรคประจำตัว
อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพยังให้ข้อมูลเพิ่มนะคะ ว่าหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ก็ได้มีการแนะนำให้ญาติญาติของผู้ป่วยติดเตียงทุกคน เยี่ยมผู้ป่วยในสถานพยาบาลในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ก็โทรวิดีโอคอลกันก็ได้นะคะ คอลหากันดีกว่า เพราะว่าถ้ายังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน คนกลุ่มนี้จะติดเชื้อง่ายค่ะ และอาจจะมีผลข้างเคียงที่รุนแรงตามมาค่ะ